รถคันนี้ก็เป็นรถจากกิจกรรมฮาโลวีนนะครับทุกคนซึ่งเราต้องเติม 299 Robux เพื่อเอามา แต่ตอนนี้กิจกรรมมันหมดไปแล้วนะครับผมนี่คือหลังจูนครับได้แรงมาทั้งหมด 1,701 HP นะครับซึ่งผมคันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะทุกคน ให้ดูก่อนเลยว่าเสียเงินแต่งคันนี้ไปเท่าไหร่ รถฟรีนะครับที่เติม 299 Robux นะแต่เสียค่าแต่งไปทั้งหมด 4 ล้านครับ4ล้าน8แสนครับเกือบ 5 ล้านนะทุกคนซึ่งมันโคตรแพงเลยนี่เงินหมดตัวเลยเนี่ย ไปดูกันแต่งอะไรบ้างอย่างแรกเลยเครื่องยนต์แน่นอนครับใช้เป็นเครื่องของเขาครับแล้วก็ ใช้ลูกสูบสนามไม่ใช่ดิไม่ใช่เรียกว่าสนามเรียกว่าลูกสูบรถแข่งครับแล้วก็ อันนี้ก็ของรถแข่ง รถแข่งหมดเลยทุกคนเห็นไหม ดูไม่ทันนะดูไม่ทันกดหยุดแล้วดูใหม่ครับ body โอ้ body แต่งอะไรได้บ้างบอกเลยว่า body คันนี้แต่งได้น้อยมากครับสปอยเลอร์ให้มาเดิมๆเป็นอย่างนี้ครับนี่เดิมๆแต่ผมไปแต่งอันนี้ไงผมอยากลองมันไม่สวยหรอก เอาลายออกได้ด้วยเห็นไหมทุกคนเอาลายออกได้แล้วก็เอาโลโก้ออกได้ด้วยนะครับแต่ผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะที่เหลือแต่งอะไรไม่ได้แล้วทุกคนมีแค่นี้จริงๆ เป็นรถแข่ง ยางครับยางใช้เป็นยางรถแข่งส่วนโช้คผมใช้เป็น custom ครับแล้วผมก็ปรับตามนี้เลยทุกคนจะไม่ต้องปรับตามก็ได้นะครับแต่ถ้าทุกคนบอกว่ามันเลี้ยวไม่ดีนี่ครับให้ปรับ angle ครับปรับไปทางขวานะครับ เลี้ยวไม่ดีปรับไปทางขวาแล้วก็ top speed ถ้าเกิดเวลาเลี้ยวมันจะเสียความเร็วไงทุกคนก็อยู่ประมาณนี้ก็ดีแล้วครับแล้วแต่ทุกคนถนัดครับเบรกใช้เป็นเบรกรถแข่งนะครับเกียร์ใช้เป็นเกียร์10 speed ปรับตามนี้เลยครับ Final Drive เกียร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูไม่ทันกดหยุดนะครับถ้าเกิดปรับเสร็จแล้วกด Apply ด้วยนะครับทุกคนเก็บเงินไว้เลยครับ5 ล้านครับแต่งไอ้เจ้าคันนี้เฮ้ยไปแข่งให้ดูเลยดีกว่าไปดูดิออกตัวช้าไหม มันต้องเร่งเครื่องทุกคนเนี่ยถ้าออกตัวปกติมันจะหนืด ถ้าออกตัวปกติมันจะหนืดเห็นนะแต่เราต้องเร่งเครื่องค้างไว้เวลาออกตัวมันจะได้แบบไม่หนืดนะครับทุกคน ลืมดูว่าออกตัวกี่วิแล้วเมื่อกี้ โอ้เสียงดังมาก โอ้เสียงโคตรดังเลย มีคนบอกว่ารถคันนี้แม่งเหมือนเสียงช้างโอ้ชน ไม่เหมาะว่ะทางนี้ไม่เหมาะว่ะชอบทางตรงมากกว่าว่ะ เข้าอุโมงค์อีกแล้วหูจะแตกเข้าอุโมงค์อะไรหูจะแตกทุกทีเลย เฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วเหรอไวเกิน โอ้เข้าที่หนึ่งก็ได้ 15,000ใช่ไหมล่ะเนี่ยวิธีหาเงินครับทุกคนจากการแข่งรถนะครับจะได้ไม่ต้องเวลาไปนั่งฟาร์มนานๆมันก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหมล่ะมาแข่งรถดีกว่าเอาที่หนึ่งเนี่ยผมบอกอีกรอบนะเวลาออกตัวแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะช้ามันจะมีหนืดแต่ถ้าเราเร่งเครื่องอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราออกตัวเห็นไหมมันจะไปเลยเว้ยเพราะฉะนั้นรถคันนี้ต้องอาศัยความเคยชินนิดนึงฮะเดี๋ยวเราแข่งให้ดูอีกสักสนาม 2-3 สนามดีกว่าไปแล้วทุกคนไปลองแข่งกันดีกว่าว่าสนาม drag เนี่ยมันจะวิ่งได้กี่วินะไอ้รถคันนี้ไม่มีใครแข่งด้วยเลยโอ้อยากได้คันนี้มาก เมื่อไหร่กิจกรรมจะวนกลับมาอีกเนี่ยโคตรอยากได้เลยคันนี้เฮ้ยลีโอเอารถแดกมาเหรอ สงสัยไปดูสูตรจูนจากผมมาแล้ววันนี้เขาขอสูตรจูนผมไม่อยู่ผมบอกให้ไปดูที่ช่องเขาก็ไปเอามาแล้วเอาแลกก่อนนะ <laughs> ว่าไปอยู่ตรงนั้น มา3 2 1โอ้ผมแพ้คันซ้ายแน่เลยอะ อ้าวนึกว่าจะแพ้นำเฉยเฮ้ยคันซ้ายมาติดแต่ตัดมาแล้วหนีหนีหนี10 วิทุกคนถือว่าได้โอเคอยู่รถแข่ง10 วิโอ้เสียงก็น่ารำคาญนะ อย่างกับแมงวันอย่างกับยุงเสียงเหมือนยุงเวลาบินอยู่ที่หูเลยนะรถคันเมื่อกี้เสียงรถผมแม่งก็เหมือนช้างซะเหลือเกิน10 วิถือว่าโอเคมากนะทุกคนรถแข่งผมว่าตอนนี้รถ driveworld เนี่ยที่เป็นประเภทแบบนี้รถแข่งอย่างเงี้ย10 วิถือว่าโอเคนะหรือว่าได้9 วินี่คือเจ๋งเลยนะแต่รถล่าสุดเนี่ยขอบอกอีกทีคลิปที่แล้วบอกไปแล้วขอบอกอีกทีว่าเนี่ยรถคันนี้จูนยังไงแม่งก็ไม่ถึง10 วิว่ะ ต้องใช้โปรแล้วมั้งถึงจะถึง10 วิเนี่ยผมจูนแม่ง โคตรอ่อนเลย quest รอบนี้ รถกากมากและยิ่งไอ้รถนี่นะอเวนเจอร์นี่ก็โอ้โหไม่ไหวเลยรถอเวนเจอร์คือแบบอยากจะขายทิ้งแต่คือมันเป็นรถที่แบบสำหรับทำ quest ได้ไงก็เลยไม่ขาย ดูดิรอบนี้เราจะชนะใครบ้างทุกคนอีกสนามหนึ่งสนามสุดท้ายแล้วแข่งให้ดูเนี่ยอยากได้จริงๆนะเนี่ยปอร์เช่คันนี้ โคตรสวย เสียงดังมากขอซูมออกไกลๆหน่อยนะ เฮ้ยโดนนำทางตรงเขาไม่ได้เหรอวะแต่เขาได้สนามแบบนี้เหรอ เขาน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ600แล้วตอนนี้นำเราไปแล้ว เดี๋ยวเขาต้องไปแหกโค้งหน้าแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะเบา เนี่ยเขาเป็นเขาเบารถด้วยทุกคน อ๋อตามไม่ทันว่ะปอร์เช่ ทางตรงเรากินขาดครับ เรียบร้อยเสียหลักไปแล้ว ชัยชนะเป็นของคนที่ช่ำกว่า เฮ้ยตามตูดมาแล้วเหรอ เขาจะใช้ก่อนเว้ย มันไม่สำคัญว่าใช้รถอะไรมันสำคัญอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยครับดอมินิกโทเรโต้เก่าไว้ครับจากหนัง Fast and Furious นะทุกคนคันนี้เจ๋งอยู่นะทุกคนโหใครมีไว้นี่ถือว่าดีมากนะคันนี้แต่ก็ไม่ได้ดีสุดเท่า เจ้าคันนี้หรอกครับ คันนี้บอกเลย the best ในใจผมเลยครับตอนนี้คันที่ขับสนุกอีกคันนึงเหรอที่อยู่ในใจผมน่าจะเป็นคันนี้อันดับหนึ่งเลย2นี่ก็3นี่ก็4แล้วอ่ะมีแค่นี้แหละครับส่วนรถพวกนี้ผมขับเล่นครับเอาไว้ขับเล่นคันนี้ผมยังไม่ได้จูนเลยปอร์เช่คันนี้มันจะชนะผมไหมวะเนี่ยเมื่อกี้เขาก็เกือบชนะผมแล้ว ออกตัวก่อนได้เปรียบ โอ้ยไอยุงอุ้ยมันเลี้ยวไวมาก เอ้ยรอด้วย โอ้ความเร็วผมหมดแล้วอ่ะเขาขึ้นไวกว่าผมอีก อ้าวหลุดโค้งเหรอพี่หลุดโค้งก็เสร็จผมดิครับ ตอนนี้เบรกเพื่อไม่ให้มันเสียหลัก ซ้ายซ้ายเหินนิดนึง โอ้ ไปแล้วเหยียบ speed trap ไปแล้ว ความเร็วเท่าไหร่ตอนนี้563ถึง600ไหมก่อนเข้าเส้นชัยขอถึง600เจ๋ง โอ้ได้เงิน 15,000 ชิวๆอีกแล้วครับทุกคนแข่งสนามใหญ่ๆเนี่ยได้ที่หนึ่งนี่ได้เงินเยอะมากเอ้า เกิน 15,000เหรอได้เท่าไหร่อ่ะได้ 17,000ของทำเวลาดีเหรอถึงได้ 17,000อ่ะเจ๋งว่าอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นมาแจ้งเตือนจาก YouTube นะครับเข้าโทรศัพท์ของทุกคนเลยหรือเวลาผม live stream อะไรอย่างเงี้ยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.